มันเบิ้ลมันเบิ้ลแน่นอนอย่างงี้มันเบิ้ลแน่นอนแลนพุทออกแน่นอนและเรียบร้อยเราต้องป้องกันเคลื่อนย้ายออกอ่ะ กว่า ลี ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะครับผมห่างหายกันไปนานนะครับผมกับการทำคลิปลงช่องนั่นเองนะครับผมเนื่องจากผมเนี่ยติดธุระในค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมทำให้ไม่มีเวลานะครับผมในการลงคลิปนั่นเองนะครับผมก็ต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ผมเนี่ยก็นะมานะครับผมรีวิวนะครับในส่วนของทั้งอีเวนต์ตัวละครกับอีเวนต์จี้นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ์ดเลียหลังหรือแม้กระทั่งในส่วนของจี้ที่มาใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งผมปิดมาแล้วนะครับผมทั้ง2อย่างนั่นเองเนาะ หุ่นเนี่ยผมปิดมานานแล้วครับผมแต่ผมเนี่ยลืมอัพ ในส่วนของอัพเป็นเลเวล30นะสำหรับอีเวนท์ที่แล้วนั่นเองนะครับผมในวันนี้นะครับผมจะมาทำการพาน้องคุณนะครับผมเล่น full set นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจี้ใหม่นะครับผมก็ผมมองว่ามันเล่นกับน้องคุณได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมทำให้น้องคุณเนี่ยค่อนข้างจะ full set มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคหน้าตาจี้เนี่ยที่ผมใช้เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก skill ของน้องคุณกันก่อนดีกว่านะครับผมก็คือเมื่อฉันหรือฝ่ายตรงข้ามนะครับผมตกพื้นที่ของตัวเองนะครับผมโอกาส 80% นะครับผมเมื่ออัพเต็มเลเวล30นะครับผมใช้เอฟเฟกต์พื้นที่หิมะนั่นเองนะครับผมเอฟเฟกต์พื้นที่หิมะนะครับผมสุ่มขโมย marble นะครับผมฝ่ายตรงข้าม หนึ่งคนนะครับผมภายในแถวเท่ากับ2เท่าของค่าพลังที่แพงที่สุดภายในแถวนั้นนั่นเองนะครับผมก็คืออารมณ์คล้ายๆแบบว่าเอาฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยืนในแถวเดียวกันใช่ไหมของเรานะครับผมและเราตกใน พื้นที่หิมะนะครับหรือฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่หิมะเนี่ยก็จะทำการขโมย marble นั่นเองเนาะสำหรับความสามารถดินแดนหิมะนั่นเองนะครับผมเป็น5ช่องนะครับผมหน้าหลังนั่นเองเนาะแล้วก็โอกาส 50% ครับผมป้องกันการอัญเชิญเคลื่อนย้ายแล้วก็ 70% ครับผมป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายถือว่าเป็นการป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะครับผมต่อมาผมเมื่อฉันตกพื้นที่ของฉันหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คครับผมโอกาส 90% ครับผมเปิดโอลิมปิกดูหน้าหลัง4ช่องแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามครับผมตกแลนด์มาร์คของฉันครับโอกาส 80% ครับผมทำการกักขังแล้วก็เมื่อเริ่ม turn ครับผมโอกาส 80% ทำการเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้านะครับผมไปยังพื้นที่ด้านหน้า8ช่องนั่นเองนะครับผมแล้วก็ costume ของน้องเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโอกาส 60% นะครับป้องกันขโมย marble นั่นเองเนาะแล้วก็จี้ลิงครับผมรอบนี้เนี่ยจี้ลิงของน้องคุณเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะทำให้ตัวน้องคุณเนี่ย มีการจัดจี้ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยครับผมเพิ่มการควบคุมลูกเต๋าแม่นยำครับผม 55% ครับผมแล้วก็บวก 15% เมื่อกดใช้คู่ขี้ครับแล้วก็โอกาสนะครับผมทั้งหมด 80% นะครับผมป้องกัน skill บังคับย้ายทั้งหมด2ครั้งนั่นเองเอ้ยไม่ใช่2ครั้งทั้งหมด1ครั้งนั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมทอยลูกเต๋าโอกาส 75% ครับผมเลือกทอยไปยังหน้าหลังแล้วก็ทำการ warp นั่นเองนะครับผมเป็นในส่วนของเกาะลอยฟ้าบวกหมวกไปในตัวนั่นเองนะครับผม ต่อมาผมจะเป็นในส่วนของจี้บอร์ด drop โล่ซูเปอร์ครับมีในส่วนของการชาร์จโล่มีในส่วนของ การเคลื่อนย้ายนะครับผมเหาะเหินเดินอากาศหรือว่าความสามารถ drop นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของยกเว้นค่าผ่านทางสูงสุด2ครั้งแล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่ว่างนั่นเองนะครับต่อมาผมเป็นในส่วนของแป้นในประเทศครับผมมีในส่วนของการส่งก่อล้าง2ครั้งมีในส่วนของแป้นแล้วก็มีในส่วนของเมืองล็อกนั่นเองนะครับแล้วก็จี้นะครับผมที่มาใหม่ในรอบนี้นะครับผมมองว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผมกับในส่วนของคาปิบาร่ากุหลาบต้องสาบนั่นเองนะครับผมก็คือเมื่อตก landmark ของฉันครับ 75% ครับจ่ายค่าผ่านทางพื้นฐาน 70 นะแล้วก็สุ่มฝ่ายตรงข้าม 1 คนนะครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมตกมายังพื้นที่ของฉันครับ 75% ใช้เอฟเฟกต์เมล็ดพันธุ์ต้องสาบแล้วก็โอกาส 45% นะครับผมขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนั่นเองนะครับผมสำหรับ skill นี้นะถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับผมออฟที่ผมมองว่าจะสวยมากๆเลยนะจะเป็นในส่วนของออฟกันวิกนะครับผมจะมีความสามารถของไมกุหลาบที่อัปเกรดยิ่งขึ้นด้วยนะก็ต้องรอเอามาขายในหลังนั่นเองนะครับผมสำหรับออฟกันวิก70นั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเราไปดู การรีวิวนะครับผมในส่วนของตัวละครกับจี้ full set ของ น้องฮุนนะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันนะครับผม let's go ครับโอเคครับเกมแรกอันนี้เราต้อง ระวังในส่วนของน้องดีดี้ให้ดีนะครับผมเพราะว่าดีดี้มีโอกาสที่จะวิกเรานะครับผมโอเคเราเล่นเป็นคนที่2ใช่ไหม ข้อเสียของเราหลักๆเลยนะครับผมก็คือไม่มีกันวิกนั่นเองนะครับผมก็ ถ้าได้ออฟกันวิกมาสักอันเนี่ยผมจะมองว่าค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะแต่เสียดายนะครับผมตอนนี้เราไม่มีกันวิกนั่นเองนะครับผมมีขโมยการ์ดดวงใช่ไหมความจริงขโมยการ์ดดวงไม่จำเป็นก็ได้นะเพราะว่าเรามีตัดนางฟ้า65ตัวนี้นะครับผม โอเคนี้ให้เขาเล่นไปก่อนนะครับผมเราไม่มีแลนผุดนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เสียวโดนวิกมากเลยตอนเนี้ย เขามีโอกาสวิกเราค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะเอาตรงๆอ่ะ เราไม่มีกันวิกด้วยไงโอ้โหเบิ้ลซะด้วยคือทอยแม่นมากเลยอ่ะ
ที่พิเศษ
<laughs> ได้ warp แน่เลยเอ๊ะได้ warp ไม่ก็แลนผุดอ่ะผมว่าอย่างนั้นนะโอเคเขาเลือกเป็นโดนปลดล็อกใช่ไหม มา โอเค ซื้อแลนผุดออกไหมอ๋อกำลังเลือกพื้นที่ ตอนนี้ในประเทศเรา อ๋อโอเคได้ warp วิกแน่นอนมันเบิ้ลแน่นอนอย่างงี้มันเบิ้ลแน่นอนแลนพุดออกแน่นอนและเรียบร้อย ไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคเดี๋ยวเราไปส่งเกมถัดไปกันดีกว่านะครับผมโอเคครับตานี้หวังว่าจะได้เล่นนะทุกคนตาที่แล้วเรายังไม่ได้เล่นเลยนะ
กัน
ตอนนี้เราเจอกับน้องเซซีนั่นเองนะครับผมโอเคเล่นเป็นคนที่2นี้ก็ไม่แย่นะครับเล่นเป็นคนที่2ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผม นี้ร้อยเขาเปิดก่อนนะครับ เซซิลใช่ไหม12มานะครับผมจากน้องเซซิล
ตกพื้นที่พิเศษ
มีที่เป็นผู้เล่นใหม่เป็น beginner จัดเลยนะ โอเคเรา ให้เขาเล่นไปจุดสตาร์ท แลนผุดไม่มีกันวิกไม่มีเสียดายอยากได้ออฟกันวิกถ้ามีออฟกันวิกนี่จะสวยมากเลยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เสียดายเสียดายไม่มีออฟกันวิก อันนี้ปล่อยให้เขาเล่นไปก่อนนะครับผมโอเค11มานะจากน้องไซซิลนะครับผม ไซซิลในเกาหลีอย่างโหดเลยนะพอมาไทยแบบโดนแกงจัดอะทุกคน
ดวง
เสี่ยงดวง โอเคเราได้ขโมยการ์ดดวงนะ
แลนด์มาร์ค
โอ้โหแม่งโดนผนึกเฉยเลยอะ น้อยอะ โอเคออกพื้นที่มาออกดูด
ทีม
สวย แต่ drop ไม่ออกนะเพราะว่าไม่ใช่ drop ไม่ออกไอตัว เขาเรียกว่าอะไรไอตัวสไลด์ยังไม่ออกเพราะโดน rune ป้องกัน มาตกที่เดิมซะหน่อย
ที่พิเศษ
โดนปลดล็อกโอเคสวยงาม เราได้โล super ยูชาร์จครบแล้วมาขโมย marble หน่อย เรียบร้อยโดนไปหนึ่ง step นางฟ้าแตก โอเคนี่ขังคุกครับเราจะไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช้ความสามารถการเชิญนะ ไม่ใช่ความสามารถการดึงมาเชิญโอเคติดกุหลาบสวยติด ติดหมดแบบนี้ก็คุยค่อนข้างคุยง่ายกันหน่อยอันนี้เราชนะแล้วครับเนี่ย combo มันจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนแล้วฝั่งนั้นเขาก็จะแตกแบบนี้นั่นเองนะครับผมจงแตกสลายไปซะและเป็นชัยชนะของน้องคุณนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูถึงเกมถัดไปดีกว่านะครับโอเคครับตานี้เจอตึงหน่อยนะทุกคนอาจจะเจอกับเพลสโค
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้โหเพลสโคเล่นเป็นคนแรกซะด้วยหวังป้องกันนะครับทุกคนเราหวังป้องกันออกนะ สไลด์ออกสวยเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ติดอ่ะโอเคได้ drop ออกไหมโอ้กดผิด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  เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โหกดผิด โอเค drop ไม่ออกใช่ไหม10ก่อนงั้น โอ้โห10ออก12ว่ะ
2
warp ก่อนแล้วกันผมว่าเพื่อความปลอดภัยของเราด้วยนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
โดนปลดล็อกก่อน มาตรงนี้ ปุ๊บ
ตาฉันแล้ว
เหมือนเขาจะรู้จักเรานะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราสวัสดีนะครับโอ้ยดีกว่าจะไม่ออกตอนแล้ว
2ตกพื้นที่พิเศษ
มาตรงนี้ โอเคสวย แล้วเราก็ดูดตรงนี้เดี๋ยวสวัสดีเขาก่อนนะ
รางวัล
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ตาฉันแล้ว
ไปที่91ก็ได้หมดนะ
9
โอเค warp ไม่ได้ โอเคไม่ออกนะ skill ในประเทศอันนี้ลอยฟ้าออก เขาน่าจะรู้จักเรานะทุกคนก็ถ้ารู้จักผมก็สวัสดีนะครับผมเราทักทายกันนะ ขอชนะได้ไหมตอนนี้คุณแทน ผมขอชนะได้ไหมผมโดนแล้ว โล่ผมหมดหนึ่งเบิ้ลสองแน่เลยเบิ้ลสองหลัง อุ้ยลอยฟ้าไม่ออกเหรออ๋อลอยฟ้าไม่ออก12ไม่ได้6อย่างเดียวไหม โอ้12เขาสู้อ่ะ
เสี่ยง
กุหลาบไหมเนี่ยติดกุหลาบไหมเนี่ยมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายไหมเนี่ยมีอยู่นะโอเคเดี๋ยวโดนขังฟองครับทุกคน อันนี้เขาไม่น่าจะเขาไม่จำเป็นต้องใช้นางฟ้าไหมรอบสองเขาต้องใช้อันเนี้ย11โคตรสวย
เจ๋งอ่ะ
อุ๊ยดอกออกไอ้บอร์ดโล่ออกใช่ไหมโอ้โหผมว่าผมโดนว่ะอัญเชิญเคลื่อนย้ายออกไหม การอัญเชิญเคลื่อนย้ายผมออกหน่อย
สร้างแลนด์มาร์ค
กำลังเลือกพื้นที่อัญเชิญเคลื่อนย้าย ผมโดน ดอป
ใช้การ์ดป้องกัน
โอ้โหบอร์ดไม่ออกว่ะ บอร์ดโคตรเนรเทศผมเลยอะ
ตาฉันแล้ว
โอ้โหโคตรโคตรเศร้า
Double
บอร์ด
12ไม่นะ
สองหลัง ยังดีที่10ไม่วาร์ป
ตาฉันแล้ว
โอ้โห5ก่อนงั้น สวย ค่อนข้างที่จะสวยนะครับทุกคนตอนนี้โอเคชาร์จต่อ เรามาตรงนี้นะ ผมไม่รู้ว่าบอร์ดออกไหมโอเคได้เรียกนะทุกคน โอ้บอร์ดไม่ออกอ่ะบอร์ดเน่าจัด บอร์ดเน่าจัด เชิญมา โอเคทะลุหนึ่งหมวกออกหนึ่ง12หลัง12หลังไม่ได้ใช่ไหม โอเค โหเบิ้ล10ดวงดีมากอ่ะคุณแทน ดวงดีเกิน
ดวง
การอัญเชิญผมไม่ออกบอร์ดผมไม่ออก ไอตัวป้องกันก็ไม่ออกโคตรแย่สวยจัด ผมว่าเขาสวยนะผมก็สวยเหมือนกัน เอาดิต่างคนต่างซวยครับเบิ้ล2อันนี้ผมว่าแปนเขาออกแน่นอนนะ แปนเขาออกแน่นอนครับ โอ้โหแปนเขาไม่ออกว่ะอันนี้ถือว่าโชคดีเราแต่ว่าเขาน่าจะกลับเมืองตัวเองนะ5เอ้าวาร์ปแน่นอนแบบนี้ถ้าพลาดแบบนี้ตอนแรกเขาน่าจะ3แน่เลย
พื้นที่พิเศษ
ยังไงก็ต้องกลับผีเสื้อใช่ไหมเราก็จะโดนโจมตีทั้งหมด เราต้องไปหวัง เราต้องหวังหมวกออกใช่ไหม
แลนด์มาร์ค
แต่ว่ามันจะทะลุไงตอนนั้นอะไม่รู้ว่ามันแก้บั๊กยังนะเห็นในประกาศว่ามันจะเหมือนจะแก้บั๊กนะ นั่นไงผมโดนเรียกแก
ไม่นะ
โอเคสวย โอเคสวยเลยแบบนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
มาตรงนี้โอเคเราโดนกบจากหิมะสวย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  เบิ้ลสองไว้ก่อน โอ้ เบิ้ลสองออกสี่กูเหลือจะเชื่อ มาตรงนี้ก่อนงั้น
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูด
ที่มอบรางวัล
นั่นแหละ ปอดไม่ออกเลยอะคุณน้อยอะ โอ้เขาก็พลาดเหมือนกันว่ะเฮ้ย ว่าไงก็ต้องวาร์ปไงก็ต้องวาร์ปเขาก็พลาดเหมือนกันว่ะ
ตกพื้นที่พิเศษ
คุณแทนจับมือ <laughs> คุณแทนจับมือ ขำๆนะโอ้โหมาแล้วเราเก็บการ์ดร้อยนะแบบนี้อ๋อฮะ
เสี่ยงดวง
ฮะ คุณแทน
เจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะ
คุณแทนอย่าโยนไม่นะ โดนเชิญแน่นอนแบบนี้ กูโดนเชิญแน่นอนแล้วไม่มีป้องกันแล้วแกตอนนี้มันไม่มีป้องกันเอฟเฟกต์มันไม่มีไอ้เขาเรียกว่าไม่มีอะไร เราต้องป้องกันเคลื่อนย้ายออกอ่ะ หวัง รี ป้องกันเคลื่อนย้ายกูไม่ออก
เชียว
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูสองเกมถัดไปดีกว่าเลยครับผมโอเคครับตานี้เจอกับแซนดี้นั่นเองเนาะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
กูท้อเลย ท้อเลยอ่ะ ที่อุตส่าห์แบบทำมาเยอะมากนะอีโว แล้วแบบ
ได้เล่นเป็นคนที่
โอเคเล่นเป็นคนที่สองดูนะทุกคนทำเป็นตัวตำนานทำเป็นตัวอีโว ซื้อจี้ลิงให้ทำแบบจี้อีโวให้ทำแบบให้ full set โอ้โหโคตรไม่รักดีเลยอ่ะแบบ
สอง
แล้วประเด็นคือไอ้ตัวเนี้ยแบบ เนี่ยอัญมณีของคุณอ่ะผมจัดไปสุดจัดอ่ะตอนนั้นอ่ะ อันนี้ไอ้ตัวเนี้ยผมมาโดนคุณไปทั้งหมดอ่ะตัวเนี้ย1,400ใช่ไหมอันนี้ประมาณ1,400 1,400ตอนนั้นที่มันมาใหม่ๆอ่ะประมาณ1,400ไอ้ตัวเนี้ย350อ่ะเป็น1,750อาจจะเป็น1,800เลยซ้ำอ่ะตีเป็น1,800นะ อะไรตัวไอ้จี้พวกอีโวกับ dark เนี่ยโอ้โหแบบ1,800ใช่ไหมประมาณ2,300 2,400อ่ะคิดดูดิ โอ้โหแล้วมึงทำแบบนี้กับกูเนี่ยนะคุณเนี่ยจี้ dark 3-4 อันอ่ะ โอ้โห สองมันมี2,000บวกๆอ่ะ <laughs> ทำอย่างนี้กับกูไม่ได้ป่ะคุณ
ตกพื้นที่พิเศษ
โอ้โหโคตรนอยอ่ะ แบบนอยจะจ้าละ ลูกไม่รักดี ยังไงก็พ่อก็ยังให้มันวอนเป็นที่หนึ่งอยู่ดีนะ <laughs> น้อยใจอ่ะผมรอบอสซัมอยู่นะอนาคตผมรอบอสซัมอาจจะเป็นลูกรักใหม่ของผมนะครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
อันนี้ปล่อยเขาเล่นไปนะโลกเขาหมดแล้วแบบนี้อัเสร็จโจร
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคขังออกใช่ไหม ไม่เราจะเล่นกับพื้นที่หิมะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มาโดนขโมยมาเบิ้ลรัวๆยังไงดี โดนไปหนึ่ง step ไม่จงไม่จัด เบิ้ลหลัง
Double
warp ต่อนี่ warp แล้ว warp อยู่ warp ต่อเน้นขโมยเป็นไงล่ะ โอ้กู้สู้เหรอกู้สู้เหรอไม่จงไม่จัดทางนั้นไม่ชงไม่เชิญ ไม่จงไม่จัดไม่ชงไม่เชิญเบอร์สองมาสวยงามพระรามสองไม่จงไม่จัดไม่ชงไม่เชิญและเรียบร้อย เนี่ยถ้ามันออกติดเหมือนเวลา
ยอดนัก
เนี่ยถ้าตาเนี้ยออกติด นะถ้าตาเมื่อกี้สิต้องบอกว่าถ้าตาเมื่อกี้ที่เจอโคนะออกติดเหมือนตานี้เนี่ยก็จะดีมากเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปส่งเกมถัดไปดีกว่านะครับผมมาผมเกมนี้เราเจอกับน้องเมเลียวนะโอเคค่อนข้างที่จะตึงเลยน่าจะเป็นเมเลียวขังคุกไหม
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอเคเมเลียว full set นั่นเองนะครับผมอันนี้เราเล่นเป็นคนที่สองค่อนข้างที่จะ ผมมองว่าที่จะค่อนข้างที่จะดีนะปลอดภัยนะครับผม นะ นี่ปล่อยให้เขาเล่นก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราก็ drop ใช่ไหมเราหวัง drop อย่างเดียวนะครับผมตอนนี้ คือถ้าตาที่เจอกับโคผมยังติดตาที่เจอกับโคนะถ้ามันบอดอะไอตัวบอดอะมัน drop มันออกบ้างอะคือเราอะพลิกชนะได้เลยสบายๆนะแบบถ้า drop มันออกอะเอามา combo กับตัวขังคุกอะแล้วก็เชิญอะหรือไม่ก็แบบเล่นกับพื้นที่หิมะไปเลยอะผมว่ายังไงเราก็ชนะได้สบายๆอะแต่อันนี้แบบ เกมไม่อวยอะ มันซวยเกินอะเกมไม่อวยก็ซวยไปอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ปล่อยเขาเล่นไปนะครับทุกคน ผมว่าในอนาคตเนี่ยผมอาจจะทำตัวนี้เป็นอาจจะทำ
9
ที่นี้นะแต่ว่าออฟอนาคตเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นออฟไอ้นี่ออฟกันวิกอะ
พื้นที่พิเศษ
มาสักอันนะตอนนี้ผม ได้ตัวออฟออกก่อนเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมาก็ถือว่าพอใจแล้วนะครับผมอันนี้เขาเล่นไปนะครับ มาชาร์จโล่น่าจะกันเรา3-4มีโอกาสที่จะกันเรา5ครั้งเลยนะทุกคนอันนี้ โอเคปล่อยให้เขาเล่นไปนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เลือกพื้นที่ใช่ไหมมาตรงนี้
ตกพื้นที่พิเศษ
ตกพื้นที่พิเศษนะครับ อุ้ยเสียววิกมากเลยอะเฮ้ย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  โอ้โห กูแพ้อีกแล้ว โอ้ นี่เป็นการลงลีกที่ค่อนข้างที่จะห่วยแตกมากๆเลยเว้ย โอ้ โอเคเดี๋ยวเราไปฟังสรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะครับผมก็เป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับการเอาน้องคุณมาลงลีกนะ full set ที่เกม น้องคือผมอะตอนแรกที่ผมทำคุณมาเกมมันก็ไม่อวยผมเลยเว้ยตอนแรกผมไม่ได้ใช้เซตเนี้ยมันก็เกมไม่อวยผมอะ แล้วพอมา full set ทำให้สุดจัดน้องไม่ก็ไม่อวยผมอะผมโคตรนอยเลยเว้ยคนอื่นไม่อาจจะเล่นดีเว้ยแต่สำหรับน้องคุณน่ะน้องคุณมันไม่ skill เข้าข้างผมสักอย่างอะแต่ถามว่าเจ้าตัวน้องคุณอะดีไหมดีนะถ้าเอามาเล่นกับเจ้าตัวไอ้คาปิบาร่ากุหลาบเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลยนะอย่างที่ตาที่เจอแซนดี้อะคือมันเห็นผลได้ชัดเลยอะครับผมว่าแบบถ้าได้ขังคุกอะโหดมากๆเลยนะสำหรับเจ้าตัวคุณนะไม่จำเป็นต้องเชิญไม่จำเป็นต้องที่จะใช้ดูดก็ได้อะผมมองว่าโกงสุดๆเลยนะสำหรับเจ้าตัว combo เจ้าตัวคาปิบาร่ากับเจ้าตัวหุ่นนะครับผมหรือว่ามันสามารถ combo กับตัวอื่นเนี่ยก็ได้นั่นเองนะครับผมใครที่ มีเซตแนะนำอะไรเวลาเล่นกับเจ้าตัวน้องคาปิบาร่าหรือน้องคุณเนี่ยมีเซตอะไรแนะนำเนี่ยก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม